โอเคนะฮะเรื่องของ iOS ทีนี้ Android ในส่วนของ Android ผมจะ test อยู่2รุ่นคือหลักๆแล้วเนี่ยSamsung นะครับ Samsung ผมจะต้องทำการเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนไปใช้แอป Miracast นะฮะ ซึ่งเป็นแอปนี้นะครับสำหรับ Android โอเคทีนี้ ที่ผมจะ test นะฮะของ Samsung ก็จะเป็นรุ่น เดี๋ยวนะรุ่นอะไรเอ่ย Note 3 Note 3นะฮะ ของตระกูล Samsung เนี่ยคือเขาจะมีฟังก์ชันนะฮะสำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์ไร้สายเช่น ไม่ได้เช่นนะฮะคือ Samsung เนี่ยคือชื่อเดียวกันเลยคือScreen Mirroring นะฮะข้างล่างสุดนะครับ Screen Mirroring นะฮะ ทุก Samsung นะฮะจะใช้แอปนี้หมดเลยแตะเข้าไปนะฮะ นะเรียบร้อยฮะ แตะเข้าไปตรงชื่อแค่นั้นนะฮะก็ทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับทีนี้มาดูภาพ นะครับ นะเหมือนกันนะครับผมสามารถเล่นอะไรได้ผ่านตรงนี้หมดเลยตัวนี้ Android นะฮะจะดีเพราะว่าสามารถ เล่นแอปผ่าน YouTube แอปผ่าน YouTube ได้เลยนะครับ นะฮะ เสียงเบาไปนิดดูอื่นนะฮะ นะครับ ก็สามารถดูได้นะฮะอันนี้รุ่น Samsung นะครับโอเค ดูข่าวตัวนี้สิ
นักเตะไทยด้วยสีสันของสีน้ำเงินขาวสีประจำสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับกับเจ้าของทองลีอังกฤษซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังขยับเข้าใกล้การทำของเลสเตอร์ สเต็กไมอามี่
นะฮะก็ถือว่าเสถียรมากนะครับแทบจะ โอ้
บรรยากาศ
ลื่นนะฮะลื่นมาก
จากทั่วโลกหรือว่าในสนามโปรแกรม
นะครับ โอเคทีนี้ผ่าน Samsung นะต่อไปพอนะจะมา test ในส่วนของ อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Samsung ไม่ใช่ Samsung ASUS นะฮะ รุ่น ASUS นะครับเดี๋ยวผมขอทำการปิดตัวนี้ก่อนก็เข้าไปที่เดิมนะฮะแล้วก็ไปกดคำว่าสิ้นสุดการเชื่อมต่อของ Samsung นะฮะ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาดู